ฉันกระทบไหล่ดาราเว้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมีภาษาจีนมาให้เล่นนิดนึง รู้ใช่ไหมคือภาษาจีนตัวอักษรเขามันจะมาจากอักษรภาพ
ใช่ค่ะ เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วมันมาจากรากคันจิ
เฮ้ย คิดว่าเฌอปรางต้องรู้แน่เลย
ไม่น่านะ
ตัวนี้
ไม่รู้
ให้คำใบ้ว่ามันเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง
โอ้
อืม
โอ้อืม
ฮะนึกถึงทีเล็กเลยอะ
ฮะ
ไม่เดี๋ยวมือสองมือเต้น
เป็น
จิงโจ้
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อืม
จระเข้
ไม่ใช่
กบเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
เต่า
เต่าใช่
จริงเหรอไม่ออก
ดูออกไหม ภาษาจีนอ่านว่ากวย
กวยกวย
เกว เกว
กวย
ได้ข่าวว่ากำลังมีซีรีส์ อยากให้ฝากซีรีส์เป็นภาษาจีน
โอ
ว้า
เอ้
้
ยเผื่อมีแฟนคลับชาวจีนดูอยู่อะไรอย่างงี้请多多关注
อือฮึ
Nine Years of You
โหนี่ง่าย
นี่ง่ายแล้วนะ
请多多关注，请多多关注。喂，
请多多请多多请多多关注 Nine Years of You
เฮ้ยเขาได้นะสำเนียงเขาได้เลย
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวสิไม่อะ
เอาอันยากเลย
พูดไปแล้ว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 เขาคัดไปแล้ว
请多多关注 Nine Years of You。
เอ้ยเก่งมาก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 希望大家喜欢我们的电视剧
希望大家喜欢。
我们的电视剧
อ่ะให้ผ่านเราช่วยให้ผ่านค่ะ
โอเค Nine Years of You
เก่งมาก Nine Years of You นะคะทุกคนไปรอติดตามกันได้
Yeah.
ครับขอบคุณ
เลย
谢谢。
ครับ
谢谢谢谢。
谢谢谢谢谢谢。